ครับ Chief Commercial Officer บริษัททาดาเอ็นเทอร์เทนเมนต์จำกัดครับ พี่แท็ระดีนพิษโกศยจินดา เห็นไหมคนคุ้นเคยทั้งนั้น สวัสดีครับพี่แท็ครับผม คนที่ สาม ครับ Managing Director บริษัทห้าคูณหก House จำกัดครับ พี่ปิงเกรียงไกรวชิรธรรมพร สวัสดีพี่ปิงครับ แล้วคนสุดท้ายครับ Artist Strategy Director บริษัท SONRAYMUSIC จำกัดครับ พี่ปรุงทัชระล่องประเสริฐครับ พี่ปรุงครับเชิญด้านนี้เลย สวัสดีทั้ง สี่ ท่านนะครับผม เย่อ่ะเชิญนั่งเลยครับ พูดคุยกันหน่อย
ก็ทีมงานก็เคยทำนาดาวบางกอกนาดาวมิวสิกมาก่อนใช่ไหมครับในในช่วงเวลานั้นเราทำงาน production แล้วก็ดูแลน้องๆที่เป็นนักแสดงใช่ไหมครับแล้วก็พอน้องๆหลายๆคนเริ่มเติบโตแข็งแรง
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างด้วยตัวเขาเองแล้วก็บวกกับว่าตัวพวกพวกพวกพี่ๆเองที่เป็นคนทำงานเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีเรามีเป้าหมายใหม่ที่เรารู้สึกสนุกในการทำงานก็คือการการทำงานใน part ดนตรีแล้วก็ศิลปิน
อื
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะมาโฟกัสงานใน
ม
part ที่มันเป็นศิลปินหรือเป็นดนตรีมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าอ่า พูดคุยกันแล้วก็ให้น้องๆทุกคนได้เป็นอิสระนักแสดงทุกคนได้เป็นอิสระแล้วเราก็มาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่เป็นบริษัทที่โฟกัสทางด้านงานดนตรีแล้วก็ศิลปินมากขึ้นเลยครับ
อ่าฮะ นี่เป็นบริษัทที่จะโฟกัสเรื่องงานดนตรีและศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ
ทราบมาว่า
มันคือคือในช่วงเวลาหนึ่งเราเราเคยเดินทางมาด้วยกันกับนาดาวบางกอกมาถึงช่วงเวลาหนึ่งปุ๊บแต่ละคนต่างมีเป้าหมายกันกันใหม่ก็แยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองมีเป้าหมายกันพวกตอนที่เราคุยกันเราก็คุยกันว่ามีใครที่พี่พี่สนใจทำสิ่งนี้มีใครที่สนใจจะมาทำสิ่งนี้ด้วยกันอีกไหมก็เลยเป็นที่มาของการมีน้องๆและทีมตามมาทำสิ่งนี้ด้วยกันเพิ่มเติมแล้วก็แต่ว่าน้องๆที่มีเป้าหมายอื่นๆเราก็ยังทำกับเขาอยู่
อ่าฮะ
ครับ ทีนี้พอเราเริ่มต้นว่าเรากำลังจะเปิดบริษัทใหม่ที่เราจะโฟกัสการทำศิลปินแล้วก็น้องๆ part ดนตรีมากขึ้นเนี่ย
เพลงอืม
เราก็มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะชื่อบริษัทเราจะเป็นอะไรนะจริงๆเป็นคนเป็นเป็นคนที่ อาจจะเป็นดูเป็นผู้กำกับดูเป็นคนเขียนบทมาแต่จริงๆการตั้งชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบพี่อ่อนด้อยมาก
อ่าฮะ นึกว่าจะออกมาแบบง่ายๆไม่เลยเหรอฮะ
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เลยครับหมายถึงว่าเป็นคนคิดอะไรไม่ออกเลยตอนสมัยนาดาวบางกอกเนี่ยคนที่ให้ชื่อนี้ก็พี่เก้ง คือคือไม่มีหมายถึงว่าเป็นคนแบบตั้งชื่ออะไรแบบนี้ยากมากแล้วก็ตอนนาดาวบางกอกพี่เก้งก็เป็นคนให้ชื่อนี้มา
อ๋อ อ่าฮะ ให้ชื่อนี้ครับ
ครับพอมาถึงวันนี้จริงๆก็พยายามคิดกันอยู่จำได้ว่าเป็นเวลาครึ่งปีอ่ะ
คิดชื่อบริษัทครึ่งปีนะฮะกว่าจะมาเป็นทาดา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือจริงๆมันอย่างนี้เราเราไม่ได้อยากได้ชื่อที่มันแบบยากเข้าใจยากเลยอะเราทุกเราว่าทุกวันนี้มันเป็นชื่อชื่อที่มันแบบง่ายที่สุด
อ่าฮะ
simple ที่สุดมันควรมันจะเป็นชื่อที่คนจะเข้าถึงมันได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยครับก็แต่จริงๆยิ่งชื่อเข้าใจยากเอ้ยเข้าใจง่ายเนี่ยก็ยิ่งเป็นชื่อที่คิดยาก
อือหือ เออ
ก็เลยจริงๆแล้วก็จนปัญญาละก็เลยไปชวนน้องๆที่บริษัทอิซึม ก็ที่เป็นบริษัทที่ทำงานครีเอทีฟและทำงานกับพวกเรามาตลอดทำงานกับ จี ดี เอส มาตลอดมาช่วยคิดชื่อ
อือหือ
แล้วก็มันมีชื่อหนึ่งที่น้องก็เสนอมาว่า ชื่อทาดา ว่าแล้วเราก็สนใจเพราะเขาอธิบายที่มาว่ามันคือมาจากคำว่าทาดาทาดาคือเสียงความรู้สึกเราตอนที่เวลาเรา
อ๋อ แบบ proudly present อย่างเงี้ยเหรอฮะแบบทาดาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋องั้นนี่บังพูดชื่อบริษัทผิดมาตลอด ผมควรจะเปิดงานด้วยวันนี้มาทำความรู้จักบริษัทน้องใหม่บริษัททาดาเอ็นเทอร์เทนเมนต์เหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆพี่พี่พี่ไปศึกษามาหมายถึงว่าจริงๆแล้วเวลาเวลาเสียงตรงกลางจริงๆเราเรียกทาดาถูกแล้วเพราะว่าจริงๆ
<laughs> อ่ะ ครับ
พอทาดามันคือเสียงที่เรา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 พูดตามความรู้สึกเวลาเรา
ใส่ feeling ลงไป
เรา proudly present ดังนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นวรรณยุกต์อะไรก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นเวลาชื่อตรงกลางก็เลยเป็นทาดาเนี่ยแหละแล้วก็ความหมายคือเอ่อจริงๆตอนที่เราคุยกันอ่ะเราชอบเราชอบเรื่อง
อ๋อ
เสียงและความรู้สึกและรูปมันรูปของคำว่าทาดา
ครับ
เราชอบรูปมันแล้วเราชอบเสียงมันแล้ว
อืม
แล้วพอมาบวกกับความความความหมายของมันที่เป็นเรื่องว่าเวลาเราทำงานแต่ละชิ้นเราตั้งใจกับมันมากๆแหละหมายถึงว่าเราเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆมันจะเป็นงานที่ดีหรือเป็นงานที่
ดีแน่นอน
คนดูจะชอบไหมแต่แต่ที่เรามั่นใจคือทุกงานที่เราทำเราตั้งใจกับมันพอเราตั้งใจกับมันปุ๊บตอนที่เราจะนำเสนอมันเราก็ภูมิใจนำเสนอ
แน่นอน ครับ ครับผม
มันก็เลยดูเป็นชื่อที่ดูเหมาะกับพวกเรามากๆว่า คือทาดาเนี่ยจะเป็นทาดาเอ็นเทอร์เทนเมนต์เนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทแม่ที่เดี๋ยวจะมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทย่อยๆที่จะทำงานต่างๆเช่นมีทำงานศิลปินมีทำงาน production อะไรก็ตามแต่เราเชื่อว่าทุกงานที่เราทำอ่ะเราภูมิใจนำเสนอ
อืมชื่อบริษัทแม่ก็เลยทาดา
ครับ
หรือว่าทาดา ตาม feeling ที่ใส่ลงไปเลยนะฮะ งั้นให้พี่แท็อธิบายเพิ่มเติมครับ เมื่อกี้พี่ย้งเกริ่นแล้วว่าเป็นทาดาเป็นเป็นบริษัทแม่ แล้วก็มีบริษัทย่อยในเครือด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
คือจริงๆ ถ้าพี่ๆนักข่าวอาจจะเห็นเขาว่าในหมายอ่ะมันมีโลโก้ทั้งหมดสี่โลโก้เนาะ หลักๆเมื่อกี้พี่ย้งเล่าเรื่องทาดาไปแล้ว ทาดาเป็นบริษัทแม่ เป็นบริษัทที่เป็นโครงกระดูกละกันของเครือของพวกเราทั้งหมด
อือหือ อือหือ
หลักๆ ดูแลเรื่อง back office ดูแลเรื่องกฎหมาย ดูแลเรื่อง บัญชีหรือแม้กระทั่งตัวแทเองที่เป็นฝั่ง commercial อ่ะก็จะอยู่ใน part นี้ทั้งหมดค่ะ โดยที่นอกจากบริษัทแม่แล้วอ่ะเราจะมีณวันนี้มีสองบริษัทย่อย บริษัทหนึ่งคือบริษัทที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
ครับ
ชื่อ SONRAYMUSIC
SONRAYMUSIC
ใช่ SONRAYMUSIC หลักๆเนี่ยค่ะทำ part ศิลปินเป็นหลักเลย โดยศิลปินประเภทที่เราโฟกัสคือศิลปินประเภทไอดอล ทีนี้ใน SONRAYMUSIC เองอะค่ะ จะมีค่ายสองค่ายย่อยอยู่ในนั้น ค่ายหนึ่งคือ Sunray เนี่ยแหละ ที่เป็นไอดอลฝั่งผู้ชาย เดี๋ยวให้พี่ย้งลง detail ให้ฟัง part นี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นไอดอลฝั่งผู้หญิง ชื่อว่า ILYLAB อันนี้คืองานที่พี่ย้งโฟกัสอยู่
อืม
ส่วนอีก part หนึ่งคือพอวันที่เรามาเริ่มทำอะไรกันใหม่ๆแล้วอะสิ่งที่เรายังอยากทำกันอยู่ต่อคือ production จริงๆพี่ปิงอะทำกับเรากันมาตั้งแต่ฮอร์โมนและก็โตมาด้วยกัน
ครับ
พอถึงวันนี้เราก็เลยให้พี่ปิงช่วยมา lead part ที่เป็น production ทั้งหมดให้ โดยที่ยังมีพี่ย้งเป็นที่ปรึกษาอยู่
อื ม
production house ของพี่ปิงก็จะชื่อห้าคูณหก เดี๋ยวให้พี่ปิงห้าคูณหก House เดี๋ยวให้พี่ปิงอธิบายที่ไปที่มาของชื่อ ดังนั้นหลักๆวันนี้มันก็เลยจะมีสอง business ที่เราทำกันอยู่ละกันค่ะ part หนึ่งคือ
ครับ
part ที่เป็นศิลปินไอดอล
อือฮึ
กับ part หนึ่งที่เป็น part production
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ทาดาเอ็นเทอร์เทนเมนต์จำกัดก็จะแบ่งเป็น สอง ขา ขาหนึ่งก็คือ Idol Business เป็นศิลปิน ดนตรีเพลงใช่ไหมฮะ อีกด้านหนึ่งก็ Production House
ใช่ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้ก็สะดุดกับชื่อเหมือนกันน่าสนใจมาก เมื่อกี้พี่ย้งอธิบายเรื่องทาดาแล้ว เชื่อว่าชื่อของบริษัทในเครือก็ต้องมีความหมายเช่นเดียวกัน ให้พี่ย้งอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเราอยากได้ชื่อที่มันเข้าใจง่ายๆ
ครับ
อ่าตอนที่น้องๆที่คิดมานำเสนอว่าค่ายเพลงที่ดูแลศิลปินผู้ชายเนี่ยชื่อซันเลไหม
อือฮึ
ซันเลนี่คือเขียนเป็น S O N R A Y นะครับแล้วก็ Music ก็คือหมายถึงว่ามันมาจากคำว่าแสงอาทิตย์แหละรังสีของแสงอาทิตย์แหละแต่ว่าอ่าคำว่า
ครับ อือฮึ
sun ให้เปลี่ยนเป็นเหมือนลูกชาย
อ๋อ เป็น เอส โอ เอ็น
ใช่ครับซึ่งซึ่งตอนเราได้ยินคำนี้ครั้งแรกเรารู้สึกว่าเราชอบเพราะว่าจริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่าตัวเราชอบนะมันชอบเพราะว่าเหมาะกับเด็กๆ
อืม
trainee ที่เรามีอยู่ก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่มันมีพลังมันมีมันมีความสดใสมี energy เหมือนแสงแดด
อื
เหมือนแสงแดดเหมือน
ม
sun ray จริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอบอกว่าอ่าใช้คำว่า son ที่แปลว่าลูกชายมาใช้มาใช้กับแทนคำว่าพระอาทิตย์มันก็รู้สึกว่าเหมาะกับเราเพราะว่าการดูแลของเราหรือความใกล้ชิดกับเรากับน้องๆคือเราก็ดูแลแบบแบบลูกแบบหลานของเราจริงๆอะไรเงี้ยเลยรู้ชอบเลยรู้สึกชอบคำคำนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่มันมีความรู้สึก
ครับ อืม
แล้วก็ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยครับเออก็เลยตัดสินใจเลือก
อืม
Sun SONRAYMUSIC เป็นชื่อบริษัทที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้ชายครับส่วน ILYLAB ILYLAB เนี่ยที่จริงๆตอนแรกชอบเสียงก่อนเลยว่าเฮ้ย Ily มันแบบเสียงมันแบบอบอุ่นแล้วก็เสียงมันน่ารักสดใสแล้วก็เขาเรียกอะไรมันมัน humble มันดูมันดูมันดูเล็กๆแต่ว่ามันดูมันดูมันดูอบอวลไปด้วยความรู้สึกอะไรเงี้ยฮะก็แล้วที่มาของคำว่า
อือฮึ
ILYLAB มันคือ I L Y ใช่ไหมครับก็คือมาจาก I love you ครับเออใช่ครับมันเป็นความรู้สึกนั้นแล้วพอพอมาบวกกับ
I love you
lab lab ที่มาจากคำว่า label label มาจากค่ายเพลงแล้วพอ ILYLAB ก็เป็นค่ายเพลงที่ดูแลน้องๆศิลปินผู้หญิงครับที่เราที่เราแยกเป็นค่ายเพลงที่ดูน้องๆศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเราเราคิดว่าวิธีการดูแลศิลปินผู้หญิงกับผู้ชายมันมีความแตกต่างเราเลยอยากให้น้องๆพนักงานที่เข้ามาทำงานกับเด็กๆอ่ะมีความโฟกัสเฉพาะเขาเราก็เลยแยกด้วยเหตุผลนี้แต่เรื่องการทำงานก็จะมีการทำงานร่วมกันของศิลปินได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อ เบื้อง เบื้องหลังจะแยกทีมชัดเจน ทางการทำงานจะได้ flow จะได้ง่าย เป็นระบบที่ดี แต่เบื้องหน้าจะได้เห็นน้องๆมา มาเจอกัน มา collab กัน มา มาทำโปรเจกต์สนุกสนุกกันนะครับแล้วทิศทางบริษัทตรงไหนเพิ่มเติม
ครับ จริงจริงๆเราไม่ได้อยากทำงานอยู่กับพวกเราคนเดียวจริงๆพี่แท็เนี่ยเป็นเป็นเป็น marketing และ partner
ครับ
จริงๆเราก็จะมีเพื่อนๆที่เราแบบอยากอ่าหรือพี่ๆอ่าน้องๆในวงการที่เราอยากไปแจมแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาอีกเยอะมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเกิดเราเราเราเริ่มต้นแนะนำตัวกับทุกคนเรียบร้อยแล้วเราเริ่มมีผลงานแล้วเราจะเราจะพยายามเดินเข้าไปหาทุกคน
ครับ
ชวนทุกคนมา แจมหรือว่ามีใครอยากจะแบบชวนน้องๆเราไปทำอะไรเราก็ยินดี
ครับผมอ่าเยี่ยมเลยนะฮะ
ครับ
แล้ว part ดนตรีที่ที่พี่ย้งมาโฟกัสคราวนี้ก็ทราบมาว่ามีพี่ปรุงมา
ครับ
ช่วยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากให้
ใช่ครับ
อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ
คือคือคือโดยความโดยส่วนตัว เริ่มอ่าพอได้มาลองทำเพลงแล้วคือเป็นคนชอบฟังเพลงมากๆครับแล้วก็ชอบดูศิลปินแต่ว่าในแง่ความรู้ในธุรกิจบันเทิงเนี่ยจริงๆจะค่อนข้างมีความรู้ไม่เยอะเท่าไหร่เป็นเป็นเรื่องแค่ว่ามาทำเพราะว่าตัวเองชอบและสนใจ
ครับ
ทีนี้ก็พอจะมาทำสิ่งนี้รู้สึกว่าถ้ามีแค่ตัวเราเองเราคงเราคงคิดว่าไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าใจธุรกิจนี้ได้ได้ดีพอไหมโดยเฉพาะ Idol Business
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับปรุงแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ปรุงก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความเข้าใจทางด้านดนตรีแล้วก็ความเป็นศิลปินไอดอลก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปรุงเนี่ยแหละน่าจะเหมาะสมกับการมาช่วยเราขึ้นบริษัทนี้โปรเจกต์นี้แล้วก็ศิลปินกลุ่มที่พวกเราอยากทำครับ
ว้าว พี่ปรุงครับ
ครับ
เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานนะ
มากๆครับนานมาก
รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะครับพี่ปรุงอธิบายให้ฟังหน่อย
มากๆครับ
อัปเดตชีวิตให้ฟังคือแล้วบทบาทตอนนี้ทำใน
ครับ
part ไหน
อ่ะจริงๆ ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็น Artist Strategy Director นะครับ จริงๆ ต้องต้องเรียนบอกก่อนเลยต้องขอบคุณพี่แท็แล้วก็พี่ยงมากๆที่ชวนมาทำงาน ดีใจมากๆ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาทำงานในส่วนนี้ แล้วก็จริงๆ หน้าที่หลักเนี้ยครับก็จริงๆ ก็ช่วยพี่แท็พี่ยงแล้วครับพี่ยงพี่แท็ทั้งสองท่านดูแลภาพรวมของศิลปิน แนวทาง direction ต่างๆนะครับกลยุทธ์การวางแผนต่างๆ ของทั้งศิลปินชายแล้วก็หญิงนะครับจริงๆรายละเอียดสำคัญจริงๆนะครับเราอยากมีความตั้งใจมากๆแล้วกัน แล้วก็พยายามอยากจะอยู่ในอุตสาหกรรม T-pop ด้วยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำผลงานออกมานะครับสิ่งที่สำคัญในวันนี้อยากจะพูดถึงก็คือ training ละกัน แล้วก็ในส่วนของ Creative Producing นะครับส่วน training ถ้าเห็นน้องๆที่เดินมาวันนี้เมื่อกี้แล้วจะเห็นว่าเสน่ห์เหลือร้ายนะฮะ
ใช่
มีเสน่ห์มาก จริงๆบ้านเราเราชอบให้น้องมีเสน่ห์มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงครับ
มาก
อยากให้น้องได้ express ตัวเอง แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางอารมณ์เนาะสื่อสารต่างๆ ถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆ แล้วก็ performance ต่างๆนะครับนั่นเป็นหัวใจหลักเลย รวมไปถึงกับการ creative producing ครับ ก็จริงๆ มีกระบวนการวิธีการต่างๆ จากต่างประเทศมาปรับใช้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ song camp ที่เราเพิ่งเคยทำไปนะครับ รวมไปถึงกับบ้านเราจริงๆ ดี เอ็น เอ ชอบเป็นคนเล่าเรื่องอยู่แล้ว มี storyteller อยู่แล้วนะครับดังนั้นชิ้นงานต่างๆที่ออกไปรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน
ๆอ่าฮะ สุดยอดพี่ปรุงนะ
อืมครับ
คือพี่ย้งไว้วางใจเลยให้ให้พี่ปรุงมาช่วยทางด้านนี้
ใช่ครับ
เชื่อว่าเจ๋งแน่นอน
อะไรที่เป็นความรู้ก็พี่ปรุงก็ทำไปเลยฮะ
นี่
ส่วนเดี๋ยวใช้แรงใช้แรงงานมาใช้พี่แทนแล้วกัน
ใช่ <laughs> เออเป็นแผนกองค์ความรู้แต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ครับ
<laughs> โอเค ขานี้เราเข้าใจและเห็นภาพเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วเมื่อกี้ทาดาเอ็นเทอร์เทนเมนต์จำกัดที่เป็นบริษัทแม่นะครับ แล้วก็ในฝั่งที่เป็น Idol Business ในด้านศิลปินในด้านดนตรี ก็มีค่าย Sunray Music นะฮะแล้วก็มี Sunray สำหรับกลุ่มกลุ่มน้องผู้ชาย แล้วก็ ไอ แอล เอ่อ ILYLAB นะครับสำหรับน้องผู้หญิงนั่นเอง มาทางด้าน Production House กันบ้างดีกว่า อีกขาหนึ่ง
ครับ
พี่ปิงครับ
ครับ
เมื่อจริงๆแล้วเมื่อกี้เราแตะในเรื่องของชื่อหมดเลยนะ งั้นนั้นต้องให้พี่ปิงแชร์ให้ฟังไม่แน่ใจห้าคูณหกคงจะต้องมีความหมาย
อ๋อ มีมีฮะมีฮะเอ่อ
คือคืออะไรครับ
ก็สภาพเดียวกันครับ หาชื่อนานมาก มันมันยากมากจริงๆผมเคยเข้าใจว่ามันง่ายแต่มันยากมากเลยฮะแล้วก็พยายามหาคืออย่าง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 ตอนห้าคูณหกครับพอเราจะทำอ่าเป็น
อืม
production house นะฮะเป็น creator อะไรเงี้ยนะครับเราเราเลยมองหาชื่อที่จริงๆแล้วมันเป็นตัวเราที่สุด
ครับ
คือเราก็ไม่อยากให้มันแบบดูดูเด็กเกินไป แล้วเราก็ไม่อยากให้มันดูเท่เกินไป เราก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
<laughs>
คือคือเราก็พยายามหาอะไรที่มันแบบเออเป็นเราที่สุดก็เลยพยายามมองว่าเออในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำงานมาอะไรที่มันอยู่กับเรามาตลอด แล้วก็อะไรที่เราอยากให้มันอยู่กับเราตลอด แล้วเราก็พบว่าเออมันคือ creative มันคือ creativity มันคือไอเดีย แล้วไอเดียเรามันมาจากไหน
อืม
แล้วเราก็พบว่ามันมีสถานที่หนึ่งอะฮะในนาดาวถ้าใครเคยไปหรือเคยเห็นในรูปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือมันคือห้องกระจกเป็นห้องกระจกอยู่บนชั้นสองของออฟฟิศนาดาวฮะมันเป็นห้องเขียนบทนะครับเป็นห้องที่ขึ้นโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์เลยของนาดาว ตั้งแต่สมัยฮอร์โมนโปรเจกต์ซีรีส์ทุกเรื่องที่นึกออกอะฮะมันมันจะขึ้นที่ห้องนั้นตลอดเลยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าห้องห้องนั้นมันดูเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราอะฮะ
อ๋อ อืม
ก็เลยไปวัดขนาดเอาไหมเอาสายวัดไปวัด
<laughs> ไปวัดขนาดเลย
เรา เราเรียนก็ประมาณนั้นแหละครับเราคิดว่าเออเราอยากอะไรสักอย่างในที่ symbol ถึงห้องนั้นละกันว่ามันเป็นพื้นที่ของเราแล้วว่าห้องนั้นมันขนาดห้าคูณหกเมตรพอดี
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นเป็นสิ่งที่เออมันเป็นที่ยึดโยงจิตใจของเราเหมือนกันเวลา เราขึ้นโปรเจกต์อะไรก็ตามเวลาเขียนบทสมมุติต้องเขียนห้องอื่นน่ะมันจะคาใจ
อ่าฮะ เออ
แล้วแบบวันนี้คิดไม่ออกว่ะขอขึ้นไปบนห้องนั้นหน่อย แล้วเราก็จะขึ้นไปเขียนบนห้องนั้นแล้วมันก็จะได้ซีนดีๆตลอดเลย
อืม โอ้โห
ไอ้พวกซีนที่แบบหลายๆคนจำได้ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากห้องนั้นทั้งนั้นเลยฮะก็เลยคิดว่า
เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ขอยึดไว้แล้วกันว่าถึงวันนี้เราวันหลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานห้องนั้น
<laughs>
แต่ว่าว่าเออเราอยากใช้พื้นที่นั่นแหละเป็นพื้นที่ของเราเชื่อว่ามันจะนำพา
โอเค
creative ดี creative idea ดีๆมามาได้ให้ให้เราตลอดอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เยี่ยมเลยครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อบริษัทห้าคูณหก
ครับ ใช่ใช่ใช่
House
ครับ
และห้าคูณหก House ทำอะไรบ้างครับ
ก็เออพื้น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 ฐานมันคงเป็น production house แหละครับ มันก็จะผลิตชิ้นงานอะไรต่อมา แต่ว่าจริงๆจริงๆเราเรา treat ตัวเองเป็น creator
อือฮึ
เนาะฮะคือหมายถึงว่าในคำว่า creator เนี้ยคือ นอกเหนือไปจากการผลิตคือเราเราเน้นคิดด้วย เราเน้นที่จะสร้างไอเดียสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับซึ่งณวันณวันที่เราคุ้นเคยกันเราก็ทำซีรีส์กันมาตลอดอะไรเงี้ยแหละครับแต่ว่าตัวเราเองอะฮะเรารู้สึกว่าเราอยาก explore ไปในพื้นที่อื่นๆอีก เพราะว่าในอนาคตเราเห็นว่ามันมี media อีกหลากหลายมาก แล้วก็ทุกวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรืออะไรก็ตามมันมีโอกาส opportunity อยู่เต็มไปหมด แล้วเราไม่อยากหยุดกับที่เดิมอย่างเดียว
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเออเราเราคิดว่าคงน่าจะเป็นการพัฒนาคอนเทนต์นะฮะครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ยฮะไปในรูปแบบต่างๆ media ใหม่ๆ ที่ณตอนนี้ณวันหนึ่งมันเป็นซีรีส์อยู่แต่ในอนาคตมันอาจจะเป็นอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ซีรีส์ก็ได้ รวมถึงในใจเองก็มีว่าวันวันวันหนึ่งถ้าเราทำหนังได้
อ่า
ความสามารถเราถึงทีมงานเราแข็งแรงพอวันหนึ่งเราก็อาจจะทำภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
โอเค
อย่างตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะสร้างคนทำงานรุ่นใหม่ๆครับ
ครับ
คือคือในในในห้าคูณหก House เองเนี่ยจริงๆเรามีน้องๆหลายๆคนที่ทำงานร่วมกันมาตลอดรวมถึงมีหน้าใหม่ๆเลยที่วันนี้เขาอาจจะยังเด็กมากอยู่ แต่ว่าเราก็อยากจะพัฒนาเขาให้มันมันเหมือนวันหนึ่งผมเคยได้โอกาสจากพี่ย้งอ่ะเหมือนผมวันหนึ่งผมได้โอกาสจากนาดาวมาตลอดแล้ววันหนึ่งเรามีวันนี้ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นตัวเราในอนาคตอีกมั้งเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำว่ะเราเราปล่อยให้เด็กๆไปโตเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ อืม เนอะ pay back ด้วย pay it forward ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างสร้างน้องๆที่มีความสามารถด้วยอย่างนี้ดีเลยเพราะว่าหลายๆคนก็
ครับ
รอฟังอยู่แล้วแบมก็รอฟังด้วยว่าก็แปลว่าเราก็จะได้เห็นคอนเทนต์รสชาตินาดาวอยู่
เออตอนตอนที่ข่าวมันออกไปแล้วหลายคนกังวลว่าเออจะได้ดูซีรีส์แบบนั้นอีกไหมอะไรเงี้ยครับคือจริง
อ่าฮะ
ๆ แล้วก็คนทำงานมันก็ยังยังคล้ายๆกันอยู่ฮะเราก็ยังเราก็ยังทำงานกันอยู่เหมือนเดิมเลยครับยังเขียนบีทยังทำอะไรต่อครับก็ไอไอเรื่องรสชาติอะไรที่มาเนี่ยมันคงมาแน่ๆแหละแต่ว่าเออเราเองก็มีคนทำงานหน้าใหม่ๆเราเองก็อยากจะ
ครับ ด มาแน่ ครับ
plus อะไรใหม่ๆเข้าไปเหมือนกัน เราไม่อยากให้มันอยู่ที่เดิม
ครับ
เราพยายามตั้งเป้าแล้วอะอย่างที่พี่ย้งบอกเลยว่าคำว่าทาดามันคือคำว่าภูมิใจนำเสนออะผมรู้สึกแบบเดียวกันเลยว่าเราอยากทำคอนเทนต์ที่เราภูมิใจนำเสนอเหมือนกันว่าเอ้ยอันนี้เป็นแนวทางที่เราไม่เคยทำ
ครับ อ่าฮะ
หรืออย่างเช่นจริงๆ ตอนนี้ฮะมันมีมันมีโปรเจกต์ใน pipeline อยู่หลายโปรเจกต์เลยแหละครับก็เรายังพัฒนาซีรีส์อยู่ประมาณสองสามเรื่อง ซึ่งอาจจะได้เริ่มดูกันกันในปีหน้าครับแต่ว่ามันมันก็จะมีงานลักษณะที่มันเป็นโปรเจกต์สั้นๆ
ครับ
ลงมาหน่อยอย่างเช่นแบบว่าตอนนี้เรามี brand partner หลายๆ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 ท่านที่จริงๆทำงานด้วยกันกับเรามาตลอด
ครับ อ่าฮะ
อ่าแล้วเขาก็ยังเหมือนแบบเออ support กับเราอยู่อะไรเงี้ยฮะก็จะอย่างสิ้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวจริงๆจะมีโปรเจกต์แรกเริ่มแล้วน่าจะเป็นโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์สั้นๆ
ครับ
ที่ที่ที่มันเอ่อเป็นการ collab แล้วระหว่างเรากับ brand partner ที่ซึ่งก็ตอนนี้เจ้าแรกที่คือเนสแฟร์
อ๋อ
อ่าฮะ ก็น่าจะได้ดูกันตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เลยครับเอ๊ะนี่เดือนกุมภาแล้วเนาะเออใช่ครับใช่ครับสิ้นเดือนนี้แล้วครับ
ครับ กุมภาใช่ครับ เออวันวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาก็คือสิ้นเดือนนี้จะได้ดูแล้ว
โอเค ใช่ครับใช่ครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวคงจะเริ่มเนี่ยฮะบนโซเชียลมีเดียบนอะไรก็จะเริ่มเห็นกันแล้วครับ
ว้าว ว้าอ้าวมีแอบ
ครับ
spoil ให้ได้ฟังกันแล้วตื่นเต้นแล้วนะครับในฝั่ง Production House นะครับว่าจะมีคอนเทนต์ให้ได้รับชมกันภายในเดือนนี้
ครับผม
ฝั่งที่พี่ย้งดูแลครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่ปิง spoil แล้วพี่ยง spoil ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ครับก็จริงๆได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันข้างหลังบ้านน้องๆเตือนว่าเอ้พี่จะ spoil เลยเหรอเรามั่นใจแล้วใช่ไหมก็
อ่าฮะ
มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้แต่ต้อง spoil แล้ว
<laughs> set deadline ไว้แล้วด้วย
มัน ใช่ครับเพราะว่ามันใกล้แล้วฮะคือคือเดี๋ยวงานแรกของพวกเราของของของทาดาซันเลและ ILYLAB ก็คือการเปิดตัวน้องๆศิลปินวงผู้หญิงห้าคนชื่อว่าวง MXFRUIT ครับอันนี้คือจะเป็นศิลปินกลุ่มแรกของพวกเราเลยเดี๋ยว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 น้องๆจะได้มีโอกาสขึ้นมาโชว์ตรงนี้ครับ
อ๋อ
MXFRUIT ครับ
เดี๋ยวมีมาโชว์ด้วยเหรอฮะ
เดี๋ยวจะมีโชว์มาโชว์เล็กๆเล็กๆครับ
โอเคโอเค
เล็กๆครับโอเคเหมือนแนะนำตัวกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนครับ
ครับ
ก็คือ MXFRUIT เนี่ยจะเดบิวต์อ่าซิงเกิลแรกเดือนมีนาเดือนหน้าแล้วครับก็ตอนแรกก็มีตอนนี้เป็นช่วงเตรียมงานเตรียมการถ่ายทำเตรียมถ่าย เอ็ม วี เตรียมถ่ายนู่นเตรียมถ่ายนี่เพื่อเพื่อให้มีความพร้อมที่จะเขาเรียกอะไรเปิดตัวด้วยความประทับใจที่สุดก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าคิดว่าจริงจริงๆส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมจริงๆน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องๆกลุ่มที่เรา train มาหลายปีแล้วอะจริงๆจะเกือบสองปีแล้วอะครับ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆน้องๆน้องๆมาออดิชั่นตั้งแต่สมัยเรายังเป็นนาดาวมิวสิกแล้วก็พอมาออดิชั่นเข้ามาตอนนั้นความรู้สึกพี่ครั้งแรกนะที่เจอน้องๆห้าคนนี้ที่ที่เขาเข้ามาทยอยเข้ามาจากต่างที่มากันแล้วก็มาทีละคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาออดิชั่นปุ๊บตอนนั้นในความรู้สึกพี่คือทำไมน้องๆเขาเลือกออดิชั่นกับเรานะ เพราะว่าน้องๆเขาเป็นเขาดูเป็นศิลปินที่เก่ง เขาดูเป็นเด็กเก่งในการร้องเพลง แล้วตอนนั้นนาดาวโดดเด่นเรื่องหมายถึงว่าเราเราประสบการณ์เราละกัน หรือคนรู้จักเราจากซีรีส์และก็นักแสดงมากกว่า
อ่าฮะ
ถ้าน้องๆอยากเป็นศิลปินนักร้องทำไมเขาทำไมเขาถึงเลือกมาอยู่กับมาออดิชั่นกับเรานะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นแปลกใจเหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อเขาเชื่อใจเราละ เราก็คิดว่าที่ผ่านมาเราเราเต็มที่ แล้วก็คิดว่าเดือนมีนาถึงเวลาแล้วที่เราจะภูมิใจนำเสนอน้องๆกลุ่มนี้ครับ
ว้าว
ครับ ก็คือ MXFRUIT ครับ
Mix Fruit นะครับปรบมือ
ครับ
อันนี้ฝั่งน้องผู้หญิง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เหมือนกันก็คือรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ครับ เจ็ดแปดเก้า Survival เนี่ยจะเป็นอ่าโปรเจกต์ของ SONRAYMUSIC ครับ
ครับ
ที่จะเป็นรายการ Survival อ่ามีเด็กๆ trainee ผู้ชาย ยี่สิบสี่ คนเข้ารายการแล้วก็เหมือนเขาเรียกอะไรอ่าเอาอ่า mix and match เด็กๆ กลุ่มนี้ไปเรื่อยๆ ผ่าน mission ต่างๆ ที่เป็นบททดสอบพวกเขา เพื่อที่เราจะได้อ่ากลุ่มศิลปินจำนวน เจ็ด หรือ แปด หรือ เก้า คน เพื่อจะเดบิวต์เป็นวงบอยกรุ๊ปวงต่อไปของ T-Pop ของพวกเราครับ
โอ้ก็เลย
ครับที่
ว้าวปรบมือครับปรบมือ
ครับโหกองเชียร์
ก็เลยเป็นชื่อรายการเลยเจ็ดแปดเก้า Survival
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเราพวกเราเป็นคนชอบชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
พอคิดชื่อไม่ได้ก็รู้สึกว่าจะหาเด็ก เจ็ดแปดเก้า ก็ เจ็ดแปดเก้า Survival ไปเลยดีกว่าฮะ
แล้วก็คือยังสรุปไม่ได้ว่ากลุ่มนี้จะมีเจ็ดคนหรือแปดคนหรือเก้าคนก็ตั้งชื่อเจ็ดแปดเก้าไปเลย
ใช่เพราะอย่างอย่างที่บอกว่าจริงๆ รายการนี้ไม่เชิงเป็นรายการแข่งขัน
ครับ
มันคือรายการ Mix and Match เรามีเด็ก ยี่สิบสี่ คนเอามา mix กันเอามา match กัน mix กันไปเรื่อยๆ match กันไปเรื่อยตาม
ครับ
ตามตาม mission ต่างๆ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็เราก็อาจจะค้นพบว่าจริงๆ แล้วมันมีเด็กหรือ member จำนวน เจ็ด หรือ แปด หรือ เก้า คนที่ลงตัว
อ่าฮะ
เราให้รายการอ่าเป็นการ Mix and Match แล้วบอกจำนวนนั้นกับเราครับ
ครับโอเค
ครับ
น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆยืนแล้วก็ให้พี่ๆเห็นหน้าฝากเนื้อฝากตัวกันเล็กน้อยดีไหมอ่ะได้ครับ
ใช่ครับน้องๆนั่งตรงนี้ น้องๆผู้หญิงก่อน
อ่ะมิฟุตยืนลูก
อ่าน้องๆผู้หญิง MXFRUIT
อ่ะพี่ๆแพนแพนกล้องมาเลยครับ
ห้าคนครับ
แพนกล้องมาเลยฮะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องกล้องแพนนิดนึงนะฮะนี่นี่อ่ะ
โอเคครับ อันนี้ไม่ไม่ได้กดดันพี่นะกดดันเด็กๆ
เดี๋ยวเจอกันมีนานะน้องๆอู้ยรอติดตามขอบคุณครับอ่ะปรบมือให้กับ
โอเคครับ
Mix Fruit ด้วยครับ
ครับ โอเค แล้วก็เด็กๆกลุ่มต่อไปก็เป็นแก๊งเด็กๆผู้ชาย ยี่สิบสี่ คนครับ อันนี้เป็น trainee ที่จะเข้ารายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ครับ
ครับผมอ่ะน้อง
โอเคเด็กๆยืนขึ้นหน่อย
อืม
ด้วยความที่เยอะมาก ก็เลยอาจจะยังไม่ได้แนะนำชื่อน้องๆทุกคน เดี๋ยวเราฝากติดตามน้องๆในโซเชียลมีเดียนะครับ เจ็ดแปดเก้า trainee ตอนนี้สามารถเข้าไปลองติดตามดูกันได้ครับ ตอนนี้น้องๆฝึกฝนอยู่แล้วก็ เริ่มจริงๆ บางกลุ่มฝึกฝึกฝนมาประมาณเกือบสองปีแล้ว แล้วก็บางกลุ่มครึ่งปี แล้วก็บางกลุ่มเพิ่งออดิชั่นเข้ามา แล้วก็จริงๆ ตอนนี้น้องๆ เริ่มต้นถ่ายรายการไปเล็กน้อยแล้วครับ ครับรายการจะ
ว้าว
on air ช่วงประมาณกลางปีนี้ครับที่ช่องวันครับ
กลางปีนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดครับพี่แท็
เดี๋ยววันที่สามกุมภานี้มีแถลงของช่องวันนะคะ เดี๋ยวน่าจะได้รับชม detail ที่มากขึ้นของรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ในงานนั้น
ครับผมอ่ะนี่
โอเค ขอบคุณมากเด็กๆ
นี่คือน้อง trainee ทั้งหมดน้องๆมองมองไปทางพี่ๆสื่อมองไปทางกล้องแล้วบอกว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ๆน้องๆ Mix Fruit ด้วยนะฮะน้องๆยืนเลยอ่าโอเค ดีเลยดีเลย อ่ะนับหนึ่งสองสามพูดเลยฝากเนื้อฝากตัวนะครับ น่ารักปรบมือครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆ trainee ทุกคนเลยนะครับ Entertainment จำกัดครับ
ครับก็อ่า พวกเรายังสนุกแล้วก็ยังมี passion กับการทำงานอยู่อย่างอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่านี่คือก้าวใหม่ๆของเราและการเป็นงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราเราอยากเราตื่นเต้นที่จะทำมันแล้วก็คิดว่าจะพยายามทำมันให้เป็น อ่ารสชาติใหม่ๆให้กับให้กับวงการบันเทิงของเราที่แบบเราเรารักแล้วเราอยากยังอยากยังอยากเต็มที่กับมันอยู่ครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยครับอ่าฝากฝากให้กำลังใจพวกเราแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
แน่นอนที่สุดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สี่ ท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณพี่ย้งทรงยศนะครับ ขอบพระคุณครับพี่ทัศน์ขอบพระคุณครับ พี่ปิงครับ และพี่ปรุงด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนเพราะเห็นพี่